เด็กๆไปน้องฮีโร่ศัตรูกำลังไปเล่นบอลอืมไอ้นี่ก็ตีจังเลยนี่กขนาดเป็นบอลหรืขี้กันวะเราไม่กินแล้วนะเด็กๆไปน้อง

let me fight now one more to polish my crown see my power first yeah. intellect is overwhelming even for me nothing can stop me or show i see my power They fight I am the king, not you! You are enough! See my power firsthand! See my power first hand. Nothing can stop me! ไมาแล้ว

Make your king of gentlemen to glory! I leave the art in Yamathamsa! Glory! You will see soon enough! You know what to do, my loyal subjects!

พูดอีกครั้งแล้วอารมณ์ปอาเรียใครก็หยุดไม่ไม่ใช่งามใสเด็กๆไปน้องมีไม่งามใส่บ้าหรือเปล่าฮะมีไม่งามใส่ตอนนี้ไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน โอ้ไม่รู้จักฮ่าูยังรู้โอไม่รู้จักน้องขอบคูยังรู้

ปูย,ยังลูกนีเอ็มบ้าหรือเปล่ามาห้าขั้งก็ตบเลี่ยมพี่บอกตรงๆที่เจ็บเด็กไปน้อ่รู้จักปูยังลูกป้อมไม้แดงโดนซ้ำแล้ว My power first been devoured. Onward to glory. You're my You were all to polish my power. Onward to glory. Nothing can stop me. You were soon enough. <önemli> hey! Oh made My omnipotent prowess is staggering intellect

นี่ข้าจะไม่สามแล้วเหรอไปน้อง ข้าบอกเองแล้วไงว่า่าเสี่ยงกับพี่นั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกค่ะ